ครับวันนี้อยู่ Isuzu Platinum นะครับหรือ Gold Series นะฮะใช้ไฟข้าวหลามตัดแบบนี้ฮะของเดิมเป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้ฮะแต่เป็นโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนด้านในเป็นหลอดฮาโลเจนสีส้มๆนะครับทำการอัปเกรดโคมไฟหน้าใหม่นะครับเป็นโคมไฟหน้าแบบ ไม่มีโปรเจคเตอร์นะครับ ทำการซื้อโคมที่เป็นโคมธรรมดานะครับและใส่โปรเจคเตอร์ใหม่เข้าไปนะครับเพิ่มความสวยงามเพิ่มความสว่างขึ้นประมาณสิบเท่านะฮะเดี๋ยวจะให้ช่างเปิดวงแหวนไฟหรี่ฮะอันนี้ไฟหรี่นะฮะของเดิมเนี่ยเปิดไม่มีนะไฟหรี่จะไม่ขึ้นนะครับเพราะไม่มีวงแหวนอันใหม่จะได้วงแหวนโปรเจคเตอร์แบบนี้ฮะสวยงามเปิดพร้อมไฟหรี่นะฮะ เปิดไฟหน้าครับ พอเปิดไฟหน้าไฟจะออกจากลูกแก้วกลมๆนะฮะซึ่งเป็นไฟซีนอนแล้วของเดิมจะเป็นไฟฮาโลเจนนะครับเป็นไฟสีแดงๆอันนี้ออกเป็นสีขาวนะฮะ หกพัน Kelvin Color ถูกต้องตามกฎหมายลำแสงที่ได้จะเป็นแสงสีขาวแบบนี้ฮะที่เราเห็นตกกระทบที่กำแพงเห็นไหมครับ ความสว่างของไฟนะที่ได้นะครับของเดิมมาแปดอันนี้ขึ้นไปประมาณหกสิบนะครับห้าสิบเจ็ดแล้วนะฮะนี่ฮะลำแสงขาวนวลแบบนี้ฮะเส้นไฟ cut off ตรงนะฮะถูกต้องตามหลักกรมการขนส่งทางบกนะฮะตัวนี้เรียบร้อยเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจที่จะอัปเกรดนะครับไฟหน้าให้มีความสว่างเพิ่มขึ้นประมาณสิบเท่านะครับในรถ Isuzu d-max Platinum หรือ Gold Series ที่เป็นไฟข้าวหลามตัดแบบนี้สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio ฮะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ฮะเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ